สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมดุ๊กนะครับ
ครับผมจุ้ยนะครับ <laughs> ลืมลืมลืม <laughs> จุ้ยจากเล่นให้เด็กมันดูนะครับ
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง โอเคโอเค จากเล่นให้ดูดูครับผม อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายต่อจากตัว Rocket Raccoon นะฮะก็อาจจะแปลกใจนิดนึงภาพมันจะมีโดดนิดนึงผมลืมเปิดไฟเทปที่แล้วขออภัยด้วยถ้ามันมืดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็โอเควันนี้เราเอามีของที่ค่อนข้างพิเศษแล้วกัน
อ่า <laughs> อ่า
มันไม่ใช่ของที่เป็นลิขสิทธิ์แต่มันเป็นงานเรียกอะไร third party เหรอมันนับว่าเป็นงานได้ไหมถูกไหมอืม
ใช่ใช่ครับ งาน third party ใช่ฮะ งานแบบงาน custom อะไรอย่างนี้
อ่าใช่ก็คือไม่มีลิขสิทธิ์แต่ว่าทำออกมาน่าสนใจซึ่งเจ้าตัวนี้มันเป็นของที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขายวางขายที่ไทยกันอย่างจริงจังเหมือนแบบคนที่พีอาจจะยังไม่ค่อยได้อะไรซึ่งแม้แต่ทางผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ของนะแต่นี้ผมไปกดจากของทางฮ่องกงมาก่อนอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันก่อนซึ่งผมดูรีวิวจากทางต่างประเทศและมันน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเอามาให้ดูกันว่างานก๊อปเนี่ยจาก
อ่า อ๋อ อ่าฮะ
Mark หกตอนนั้นน่ะ
เพจทอย
ชื่ออะไรเพทอยใช่ไหมว่าเจ๋งแล้วเนี่ยอันนี้แม่งก็เจ๋งชิบหายเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเจ๋งยังไงนะฮะโอเคอันนี้นี่คือกล่องนะครับกล่องของเจ้าตัวกล่องนี้นั่นคือ
ใช่ใช่ฮะ
Miles Morales เนี่ยมันชื่อ Young Rich นะครับหนึ่งต่อหก Miles Morales Real Masterpiece Yeddo ชื่อนี่คือแบบจริงจังมากนะฮะหน้ากล่องก็ประมาณนี้เจ๋งนะคือทำหน้ากล่องออกมาดีไซน์ค่อนข้างสวยมากๆนะฮะ
อ่า คือคือไม่ใช่กล่องแบบธรรมดาฮะ
ใช่
คือเขามีทำสีทำอะไรด้วย
ใช่แล้วก็ไม่ได้มีการแบบใส่ชื่ออะไรมาแต่ก็คือเฟี้ยวเลยนะฮะเนี่ยมีเขียน Spider-Man แต่แบบหลอกๆด้วยคือแบบไม่ไม่ได้ตรงตามนี่ขนาดนั้นแล้วก็กล่องทำดีไซน์มาสวยมากนี่มีเล่น
<laughs>
rare foil ด้วยนะฮะนี่ข้างกล่องเขียนเลยชื่อชื่อที่ผมบอกไปตะกี้ข้างหลังนี่ก็มีป้ายชื่อไม้
อ่า Miles Morales นะฮะ
อ่าสุดยอดคือแม่งแบบไม่เกรงกลัวต่อลิขสิทธิ์อะไรเลยอะไรเงี้ยนะฮะก็คือ
Spider-Man <laughs> คือจัดเต็มมาก
กูตั้งใจทำให้มึงเล่นนะมึงเอาไปเล่นแล้วมึงจะได้ happy อะไรเงี้ยเหมือนคนเล่นเนี่ยโอเคขอบคุณมึงมากอะไรเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวได้ได้ มาเลย <laughs> มาเลย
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 ขอบคุณมึงมากยังลิสอะไรเงี้ยโอเคนะครับก็อ่ะและนี่ก็คือของทั้งหมดที่เอาออกมาจากกล่องแล้วซึ่งมันเยอะมากเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยอธิบายไปละกันนะฮะโอเคลุยเลยอ่ะของจุ้ยก่อนเลยละกันลุยจุ้ยลุยเลย
อ่าฮะ อ่ะ นี่ มันก็มีตัวมาให้นะครับ ซึ่งตัวเนี่ยมันก็มีอ่ะเสื้อในตัวหนึ่ง
โอเคเอออ่า
มันก็มีเสื้อกันหนาวสีแดงตัวหนึ่ง
อ่าข้างในเนี่ยนะครับเป็นเสื้อกันหนาวเป็นฮู้ดเป็นเสื้อฮู้ด
อ่ะเสื้อกันหนาวสีแดง อ่าเสื้อฮู้ดแล้วก็มีแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน
สีแดง อ่าแจ็คเก็ตนี่คือแจ็คเก็ตสีน้ำเงินก็ทำออกมาได้ดีตัดเย็บดีมากเลยอ่ะอันนี้คือที่ตกใจคือตัดเย็บดีมากแล้วก็มีเรื่องของตะเข็บอะไรมีเรื่องของเชือกอะไรครบถ้วนคือมึงตัดเป็นแบบชุดคนจริงเลยอ่ะอันเนี้ยเจ๋ง
ใช่ใช่ฮะ ใช่ ใช่คือคือเทียบงานฮอตทอยได้เลยนะผมว่า
อืม
<laughs> ไม่จริงๆไม่ไม่อยากจะพูด
ไม่อยากพูด
ไม่อยากพูดแต่ว่ามันก็
ในราคาที่แม่งถูกกว่าเกือบ
<laughs> ก็เยอะก็เยอะ
ก็เกือบเท่าอ่ะก็เกือบเกือบเกือบจะเท่าหนึ่งอ่ะนะอ่าโอเคโอเค
ก็เยอะ อ่าอ่าแล้วก็มีกางเกงเป็นกางเกงขาจ้ำนะฮะ
อ่าเป็นแผ่นผ้าแบบผ้าผ้ากางเกงวอร์มนะฮะ
อ่ากางเกงวอร์มประมาณนั้นนะแล้วก็ให้รองเท้ามานะฮะซึ่งรองเท้าเนี่ยเป็นไนกี้
โอเค อ่า Nike Air Jordan นะ
อ่า
Air Jordan แล้วก็เป็นรุ่นที่ถ้าเห็นรุ่นนี้ว่าว้าวแล้วเนี่ยอ่าโอเคเขาเขาก็แบบเป็น Air Air Jordan เลยโดยตรงโอ้หมาแม่งหอนจริงจังมาก Air Jordan โดยตรงแล้วเนี่ยก็ข้างๆนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ Nike ไปเลย
ใช่ฮะ
ก็
<laughs> ไม่อยากพูดอีกแล้ว
ไม่ไม่ได้เกรงกลัวต่อลิขสิทธิ์อะไรเลย
<laughs>
แต่คือแบบเขาแบบเออกูทำให้มึงเล่นนะ
อ่าอ่าฮะ
มึงเอาไปเล่นอะไรเงี้ยก็ขอบคุณครับ
ใช่ คือจัดเต็มมาก
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรเงี้ยโอเค แล้วก็อ่ามีหูฟังมาด้วยหูฟังเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ด้วย
อ่า อ่าก็ลงโซนี่ไว้นะฮะ
โซนี่มา
ว่าเต็มที่เลยอะแบบว่าไม่กลัวอะไรเลย
เออสุดยอดจริงนะรักเลยรักเลยยังลิสนะฮะแล้วก็อ่ามี
Web Shooter นะฮะ
เอ่อ Web Shooter ก็ทำออกมาได้ดีก็คือครบถ้วนเลยหน้า Miles Morales ก็ปั้นออกมาดีมากเลยนะ คือเป็นการ์ตูนที่ปั้นยากนะมองว่ามันปั้นยากนะสวยมากๆนี่สวยมากๆอืม
ใช่ใช่ฮะปั้นยาก ก็ถ้าเทียบกับอุ้ยไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า ก็คือก็คือ
<laughs> พูดได้พูดได้เราก็เออ
ถือถือว่างานงานงานออกมาดีใช้ได้เลยนะฮะ
อ่าใช่ เพราะเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่างานแท้ก็มีคู่แข่งเหมือนกัน นี่คือคู่แข่งของเขานะครับ
อ่า
ของ Hot Toys ก็คือเป็นงานของงาน custom งานของไม่มีลิขสิทธิ์นั่นแหละ แต่ว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงๆ อันนี้คือยอมรับว่าดีมากๆนะฮะ
อ่าฮะ
โอเค มาดูกันต่อ
อ่ะ
อันนี้คือของที่อยู่ในตัวเขาใช่ไหมนี้อ่ะเขามีกระเป๋ามาให้
อ่าฮะ มีกระเป๋า
ซึ่งเป็นกระเป๋าเป้ที่ทำออกมาได้ดีมากๆเหมือนกันนะฮะ detail ค่อนข้างดี
อ่า
มีฐานมาให้ ฐานก็เป็น Dynamic Stand ด้วยก็คือ feel เนี่ย ในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆฐานของ Enterbrain ซึ่งก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะแบบผลิตจาก <laughs> หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
อ่านี่ มีสัญลักษณ์ Spider-Man นะครับ อยู่ในนี้ตรงนี้ก็เขียน
อ่าฮะ
Miles Morales นะครับ
อ่าฮะ
โอเค แล้วก็มีชุดมือมีชุดมือคนชุดมือมาให้
อ่าชุดมือ
อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนนี่เก็บไว้ก่อนนี่ไฮไลท์
อ่าเก็บไว้ก่อน
อันนี้ไฮไลท์ มีผ้าคลุมนะฮะ ก็คือเป็นผ้าตอนที่เขาใส่ชุดเป็น Spider-Man อ่า
ชุด สไปเดอร์แมนอ่าฮะ
โอเค ให้มา แล้วก็อ่ะนี่เป็นเอฟเฟกต์สายฟ้า ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า
อ่า
Miles Morales ใช่ไหม มีพลังเรื่องสายฟ้า
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
โอเค ของต่อไปจากนี้จะเริ่ม peak ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เริ่มพีคขึ้นเรื่อย
เตรียมใจกันไว้นิดนึงนะครับอาจจะตกใจกันได้ โอเคอันนี้มีกางเกงขาสั้นมาให้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนเหมือนในหนังได้นะก็คือของเยอะมากอันนี้
ๆใช่ฮะ
Spider Sense สามารถเอามาใส่เล่นตรงข้างหลังของ Spider-Man ได้ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดเยอะเยอะมากเยอะมาก
ไม่หมดเยอะมากเยอะมาก
อันนี้คือ
ยู เอส บี
ยู เอส บี ในหนัง
ในหนังอ่ะฮะ
อ่าโอเคก็ให้มามีเขียนอะไรครบเลยมีสัญลักษณ์ Spider-Man อะไรด้วยนะฮะโอเค
อ่ะฮะ
อันนี้โทรศัพท์มือถือก็ให้มาด้วย แล้วก็ detail มันคือดำๆ แต่เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าไอ้ detail ดำๆเนี่ยเขาให้ลูกเล่นอะไรมาอีกโอเคนี่อันนี้รู้เลยก๊อปใครมานะของ
<laughs> รู้เลย
Hot Toys แน่นอนก๊อปมาแน่นอน
ใช่ฮะ
ของ Hot Toys เป็นใยแมงมุมนะฮะเอาไว้เล่นได้
คือเหมือนเหมือนเหมือนเด้
ใช่ แล้วก็อันนี้ความเจ๋งก็คือเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วตอนแรกผมก็ดูกันกับจุ้ยมันคืออะไรวะจุ้ยแล้วก็นั่งมองกันแม่งอะไรวะหรือมันดูดบุหรี่อันใหญ่ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะฮะ เออ ดู <laughs> ไม่ใช่ฮะ
โอเคจำได้ว่ามันคือกระป๋องสเปรย์อ่ะแต่ก็เข้าใจว่ามันคงเปิดไม่ได้หรอกมั้งมันเป็นไอ้นี่
อ่ะฮะ ใช่ใช่ฮะ
ปุ๊บแป้งผมก็ลองบิดบิดไปบิดมาดูเชี่ยเปิดได้
<laughs> เปิดได้เฉยเลย
<laughs> แล้วแม่งมีแบบฝากระป๋องสเปรย์แบบสามารถแบบกดเออโพสได้ก็คือแบบสุดยอดเลย
สามารถฉีดได้จริงนะ คุ้ม คุ้มมาก
สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ แล้วเหมือนที่เขาเว้นสีขาวๆให้เนี่ยก็คล้ายๆกับมือถือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที
นะฮะ
งั้นเราไปดูตรงนู้นกันก่อนเลยดีกว่าอ่า
อ่าดูตรงนี้ก่อนอ่าเอาเอาอันนี้ก่อนฮะเอาเป็นสติกเกอร์ก่อนอ่ะ
อ่า โอเค มันจะได้เชื่อมต่อกันกับเรื่องของมือถือและกระป๋องสเปรย์ไปเลยนะฮะโอเค
อ่าฮะ
ก็คือ อ่า สติกเกอร์เนี่ยก็คือเขาก็แถมมาให้นั่นแหละ มันก็เป็นแบบสติกเกอร์ก็เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ทั่วไปนะ อย่างที่เห็น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของหน้าจอมือถือที่เราสามารถเปลี่ยนได้ เป็นแบบตอนพ่อไม้โทรมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของกระป๋องสเปรย์อะไรพวกเนี้ยก็คือเราสามารถแปะแปะเองได้
ใช่ฮะ
ก็คือแบบไอ้เหี้ยฮอต
คือคือเหมือนเหมือนในหนังเลยที่ที่ไมค์ชอบแบบว่าชอบเอาสติกเกอร์ไปแปะตามที่ต่างๆอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าใช่ใช่ฮอตทอยปกติไม่ทำนะครับ แบบนี้ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่อ่า
<laughs> อ่าไม่พูดไม่พูดไม่พูด
โอเคมาชิ้นต่อไปครับผม
อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นฐาน
อ่า
อันนี้ก็คล้ายๆกับของฮอตทอย <laughs> ไม่ค่อยอยากจะพูด
อ่าใช่ ก็โอเคก็คือเขาก็มีลูกเล่นแบบปกติฮอตทอยเนี่ยจะให้ชิ้นเดียวใช่ไหมก็เป็นแบบอะไรก็ว่าไปเลยเป็นฉากแต่นี้เหมือนแบบเขาก็จะแบบให้มาเป็นสองชิ้นเหมือนเล่นเหมือนในหนังอะนะที่แบบว่าหลังจากที่เขาพ่นกำแพงไปแล้วอ่ามันก็จะเป็นแบบลายอย่างนี้
อ่ะ ใช่ฮะ อ่าเป็นฉาก อ่า
ซึ่งมันจะซ้อนๆแล้วก็มีตัวล็อกอะไรก็ว่าไป
ใช่ฮะแล้วก็อันนี้ ล็อกลงไป
ใช่ก็ทำออกมาได้ดีนะ ก็คือเป็นเป็นเหมือนแบบฉากไดโอรามา
ใช่ใช่ฮะ
กระดาษคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
แต่เหมือนเริ่มมีเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบ layer มาให้อ่ะ
ใช่มันมีแบบมี foreground มี background อะไรเงี้ยคือก็ดี
อ่าซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นนะมาจากค่ายไหนเลยก็จะเขาไปเขาอันนี้เขาไม่ได้ก๊อปเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ ใช่ไม่อันนี้ไม่ได้ก๊อปไม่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 หรือเปล่า
เออไม่ใช่เอ้ยเราแม่ง เราไม่ได้
<laughs> พูดพูดยาก
เราเออเราไม่ได้ชี้นำให้คุณซื้อของผิดลิขสิทธิ์นะครับเราเป็นแค่ตัวเลือกให้ได้รู้ว่ามันมีของอะไรแบบไหนออกมาบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบเป็นตัวเลือกในการซื้อ
นะฮะ
ซึ่งในอนาคตเดี๋ยวของแท้ก็ทำออกมา ซึ่งวันนั้นวันนั้นอ่ะของ product มันอาจจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ว่าไหนดีกว่าหรืออันไหนน่าเล่นกว่ากัน
อ่า
นั้นแล้วแต่แล้วแต่ความชอบเราไม่ได้ชี้นำนะครับ
ใช่
แต่ว่าเราเอาข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันมาให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะโอเคอ่ะ
อ่า
peak แล้ว อันนี้เริ่ม peak แล้วอ่ะลุยของจุ้ยก่อนเลยอ่ะ
อ้าวยังอ้าว ก็อันนี้ก่อนแล้วกันฮะอันนี้ก็คือเหมือนในหนังเลยตอนที่เขาแบบว่าพอตอนที่ปีเตอร์ตายเขาก็ไปซื้อชุดนี้มาเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นความผิดของเขาใช่ไหมฮะ
อ่าโอเค อ่า อ่า ใช
ที่ทำให้ปีเตอร์ตายเขาก็เลยแบบจะเป็นสไปเดอร์แมนเองเขาก็เลยไปซื้อชุดมาซึ่งอันเนี้ยก็คือเหมือนกับในหนังเลย
่ อ่า สไปเดอร์แมนอ่า อ่า
ก็คืออันนี้คือแบบทำเหมือนแบบว่าที่แบบวางขายตาม shelf อะไรอย่างนี้
ใช่ก็คือเป็นเป็นชุดแบบแฟนซีอ่ะ ชุดฮาโลวีนนะ
อ่าฮะ
เป็นถุงชุดฮาโลวีนนะฮะที่ที่ให้มาอืม
ใช่ใช่ฮะ คือแล้วก็ แล้วก็ที่ยิ่งกว่านั้นนะคือไอ้ชุดเนี่ยสามารถใส่ได้
อ่า โคตร peak
อ่าใช่คือ
<laughs> แม่งโคตร peak เลย
เราสามารถแกะออกมาจากห่อแล้วก็ใส่ตัวไม้ได้จริงๆเลย
อ่าอ่า เราแกะให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ ก็คือเนี่ย จริงๆ ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นแบบแค่ถุงพ็อปอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่านี่พอเราแกะออกมาใช่ไหมนี่มันเป็นถุงพลาสติกมาปุ๊บพอเราคลี่คลี่มันออกมาคลี่มันออกมาเนี่ยอ่าเราจะเห็นหน้ากากแล้ว
อ่า คลี่นะฮะ
โอเค ก็มีชิ้นส่วนหน้ากากอะไรเงี้ยใช้ได้
อ่าฮะ
แต่ปุ๊บพอไอ้เชี่ยไม่กางออกมาคือ
<laughs>
มึงใส่ได้จริงนี่วะ
ใช่
<laughs> มึงสามารถคือคุณสามารถถอดชุดที่ Miles Morales ใส่อยู่
อ่าฮะ
เพื่อมาใส่ชุดสไปเดอร์แมนอันนี้ได้และไอ้ความที่มันเป็นชุดอันเนี้ยที่มันเป็นชุดแถมอ่ะเราก็จะคิดว่ามันเป็นชุดกระจอกกระจอกกากกากเป็นชุดผ้าไม่ใช่นะครับ
ใช่ อ่าฮะ
นี่คือ texture เดียวกันกับสไปเดอร์แมนภาคเอ่อ
Amazing
เออ Amazing เลยเออเป็นแบบชุดยางปั๊มแล้วก็แบบมี
Amazing สอง คล้ายๆกัน
detail แบบดีๆเลยอ่ะก็คือมันแบบ texture ดีๆของลายปั๊มแมงมุมเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
ไอ้เหี้ยอันนี้ขอโทษแต่มันอุทานจริงๆ
คือคือนอกจากเป็นพ็อปอะนอกจากเป็นพ็อปเขายังคือเอามาใส่ได้จริงอีกอะ
ใส่ได้จริงแล้วคือแม่ง
คือแบบสุดยอดอะ
detail ดีมากๆด้วย
ใช่ฮะ
นั่นแหละครับขออุทานอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> มันมีมีมีไออะไรนะป้ายราคาฮะ
อืม อ่าเออนี่คือในหนังก็คือตอนนี้เขาออกไปใช้นะเขาก็ยังไม่ได้แกะป้ายราคาซึ่งอันนี้ก็มีมา
ใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงตั้งใจทำเกินไปอะไรเงี้ยก็โอเคก็ถือว่าทำออกมาได้ดีและความพีคอีกผมก็เข้าใจได้ว่าถ้าเขาตั้งใจให้เราใส่ได้แล้วเนี่ยเอาชุดเนี่ยมาใส่ได้แล้วเนี่ย
อ่ะ เขาก็เลยทำให้หัวนี้มานะ
เขาก็เลยให้หัวตัวตอนที่เขาใส่อ่าเป็นพ็อปอันนี้แล้วก็มีหัวสไปเดอร์แมนใส่มาแล้วด้วย
อ่าใช่ฮะ
ซึ่ง detail เป็นยังไงครับผม
ก็ ก็คือดีค่อนข้างดีเลยฮะเอาจริงๆถ้าถ้าไม่ถ้าไม่พูดเปรียบเทียบ
อ่า อ่า
ก็คือสุดยอดนะฮะ สุดยอดนะฮะ
โอเคอ่าเราลงลึกกันที่เรื่อง detail วัสดุนิดนึงนะครับก็คือว่าวัสดุอันเนี้ยถ้าเราแบบเคยเห็นอย่างสไปเดอร์แมนทั่วไปมันคือชุดผ้าผ้าอ่าเอาย้อนไป
อ่า
Far From Home ก็ได้
อ่าฮะ
ออกยังวะยังไม่ออกเลยวะต้องเป็น Homecoming Homecoming ก็คือหัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์หมวกหมวกของสไปเดอร์แมนก็คือจะเป็นผ้าที่เป็น
ยังยังฮะ Homecoming
texture ยางครอบไว้ซึ่งเป็นแล้วก็จะมีแบบลายเส้นเป็นแบบยางครอบไปอีกซึ่งอันนี้เป็นแบบนั้นนะครับเป็นแบบเหมือนฮอตทอยเป๊ะๆเลยก็คือเนี่ยถ้าเราดูย้อนเข้าไปคือมันเป็นหัวเรซินที่มีผ้าเคลือบอยู่เป็น
อ่าฮะ
texture แบบนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ detail ของตาของอะไรพวกนี้ของไม้ซึ่งแบบทำออกมาได้ดีมากๆแล้วคือเอาไปเล่นกับตัวไม้ได้แล้วก็พร้อมชุดสไปเดอร์แมนอันนี้
อ่า
สุดตีน
สุดยอดนะฮะ
ก็คือแบบ เฮ้ย มึงทำได้แบบว่าทำร้ายจิตใจคนเล่นแบบ
คนเล่นงานแท้
เออคนเล่นงานแท้มากเลยนะคือแต่ก็โอเคผมก็คิดว่าอ่ะถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณคิดว่ามันว้าวแล้วเนี่ยผมจะเอาเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันว้าวที่สุดให้คุณดู
<laughs> ว้าวกว่านี้อีกนะมีว้าวกว่านี้อีกนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง peak ใน peak เลยคือแบบอะไรวะแม่งจะไปได้ไกลขนาดไหนวะของสำหรับงานอันนี้ใช่ไหมโอเคนี่นะครับคุณอาจจะเห็นกล่องอันนี้วางไว้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วซึ่งคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ใช่ฮะ อ่าฮะ
ซึ่งตอนแรกผมก็มองอะไรวะมันคืออะไรวะเห็นตรงนี้ก็เออก็โอเคนะข้างๆเขียนอะไร Nike
ไนกี้
Nike เฮ้ยก็โอเคมันคือของอันนี้นี่ใช่ไหม
อ่าฮะใช่
แล้วก็โอเคมี Into Spider-Verse อะไรละเฮ้ยแม่งมีไซส์ด้วย
อ่า
เริ่มมีไซส์เกิดขึ้นแบบเฮ้ยนี่แม่งเหมือนกล่องรองเท้าเลยนะแบบของจริงเลยนะ
ใช่ฮะ
ก็เลยเปิดออกมาแบบเฮ้ยบัตรชื่อบัตรป้ายชื่อของไมค์มอราเลส
อ่าฮะ
อ่าโอเคเจ๋งว่ะ service แต่แบบข้างหลังนี้ก็เริ่มแบบมี
certificate เฉย <laughs> มาไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มแบบมีเอ่อใบ cer อีกเอาโอเคยังไม่เท่าไหร่พอเปิดเข้ามาเท่านั้นแหละครับจากเลย
มีใบ cer ด้วย อ่า
อ่านี่คือ Air Jordan รุ่นของ
อ่าฮะ
Miles Morales
อ่า
ที่ขายของรุ่น Into Spider-Verse เท่านั้น
ใช่ฮะ
เท่านั้นตามในหนังเป๊ะๆ
คือเหมือนเลย
ใช่อ่ะเราไปเอาเราไปคนละคู่แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่าว่า สุดตีนจริงๆ อืมนะฮะก็คือไอ้กล่องนี้ที่เขาให้มาเนี่ยก็ถ้าเราย้อนไปให้เห็นนะฮะว่าในการ์ตูนเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเขาจะต้องเป็นนี่เป็นพื้นสีฟ้าแบบนี้ใช่ไหมอ่าใน
อ่า
Air Air Jordan ของรุ่นนี้ก็คือเป็นพื้นสีฟ้า แล้วก็จะมี texture ของตรงสีแดงเนี่ยมันจะเป็นแบบจุดๆ
อ่าฮะ
เหมือนแมงมุมหรืออะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเป็นรุ่นพิเศษที่ทำออกมาในหนังเท่านั้น
อ๋อคือเฉพาะตัวนี้เลย
เฉพาะในหนังของตัว Miles Morales ที่ใส่ในหนังเลยเท่านั้นซึ่งก็เอาเข้าจริงเนี่ยรองเท้าจริงๆมันก็ถูกทำออกมาวางจำหน่ายจริงๆด้วยและราคาก็โคตรแพงเลย
อืม ใช่ใช่ฮะ แรงมาก
ผมกับจุ้ยเนี่ยเคยไปเห็นราคาที่ฮ่องกงกันมาแล้วตอนหลังจากที่มันเป็นแบบราคาขายหน้าร้านทั่วไปแล้วนะฮะ
อ่าฮะ เป็น retail ก็อื้อหือ
retail แล้วก็โอ้โหแม่งคู่เป็นหมื่นเลยอ่ะคือมันแพงมากแต่แม่งก็สวยจริงแต่ก็
<laughs> ใช่ฮะ สวยจริง
เราก็เลยตัดสินใจเลยว่าเออเราไม่ซื้อไม่
ใช่แล้วไม่ซื้อ
ไม่ซื้อโอเคก็คือนั่นนะฮะก็คือเขาก็ใส่ใจมากๆเลยถึงกับขนาดทำกล่องรองเท้าของ Nike รุ่นนี้ก๊อปมาให้เลย
<laughs> ใช่ฮะ
ให้มันเหมือนกับในในของจริงเลยนะฮะแล้วก็ให้รุ่นนี้มาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจาก
มันของจริง
body ที่เขาใส่อยู่จริงๆเขาก็ใส่รองเท้า Air Jordan มาแล้วนะเขาจะให้มาเลยคู่เดียวก็ได้แต่ก็ไม่ใช่เขาก็ให้มาถึงสองคู่นะฮะก็แบบทำร้ายจิตใจอ่ะทำร้ายจิตใจมากๆเพราะ
อ่า ใช่ <laughs> แล้วจิตใจ
เพราะจริงๆแล้วคือเรารู้กันอยู่แล้วว่า Hot Toys จริงๆก็คือเขาไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของรองเท้า Air Jordan มา
ใช่คือเขาเขาไม่เพ้นท์มานะฮะมันจะเป็นมันจะเป็นขาวๆ
ของ Nike ไม่ได้ซื้อมา อืม ใช่
โล่ง
ตั้งแต่ของ Back to the Future และที่รองเท้าของ Marty McFly ที่มันจะเป็นรุ่นที่แบบเป็น symbolic ของหนังเลยด้วยซ้ำตั้งแต่รองเท้ารุ่นแรกเนี่ยเป็น
ๆอ่า
Nike เป็นสีขาวไอ้สีขาวแดงก็ไม่ได้มีการ paint โลโก้สีแดงมาหรือเป็นรุ่นที่เป็นรองเท้ารุ่น
อ่าฮะ
Back to the Future ที่เป็นแบบสีเทาอ่ะเป็นรองเท้าบูทอ่ะก็ไม่ได้มีการใส่โลโก้นั้นมา
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
มันก็ขาดเสน่ห์ไปนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็ด้วยความที่มันเป็น third party นะครับไม่มีลิขสิทธิ์เขาก็
อ่าฮะ ยับ
ยับเลยใส่เต็ม
<laughs> ใส่เต็ม
ก็นั่นแหละฮะ อันนี้ในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว้าวที่สุดในในในเซตนี้แล้ว คือมันได้ feel เหมือนแบบตอนที่เราเล่นพวกงาน Enterbay อะที่มันเป็นแบบพวกไมเคิลจอแดนพวกอะไรพวกนี้ที่เขาจะแบบให้รองเท้ามาเยอะๆ
ใช่ใช่ที่ตรงเท้าแบบสมจริงเลย
ให้ เออสมจริง ซึ่งแบบเออว่ะพอคิดไปคิดมาแม่งก็ฐานเหมือน Enterbay เลย
<laughs> ไม่ได้พาดพิงไม่ได้พาดพิงไม่ได้พาดพิง
ไม่ได้พาดพิงไม่ได้พาดพิงว่าอาจจะเป็นโรงงาน Enterbay ทำหรือเปล่า ไม่ได้พาดพิงเลย
<laughs> ไม่ได้พาดพิง
แต่โมมึงได้มาก
<laughs> เหมือนมากนะ
เออโอเค ก็ประมาณนี้ก็รู้สึกว่านั่นแหละครับมันมันอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบ
อ่า
Spider-Man จริงๆ Miles Morales นะฮะ
อ่า ใช่ฮะ
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่องจุดขยับเราคงไม่ได้รีวิวอะไร เพราะว่ามันเป็น body ธรรมดาเลย body คนปกติเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
ซึ่งมันขยับได้ดีอยู่แล้ว อันนี้ก็คือแบบทั่วไปเลย แล้วก็เราก็สามารถถอดชุดอะไรก็เปลี่ยนได้อย่างที่บอกว่า
อ่าฮะ
accessory ที่เขามีให้มามันกลายเป็นจุดเด่นมากกว่าตัว body เขาอีก
ใช่ฮะ
อืม ประมาณนี้ครับสำหรับงาน Miles Morales จากค่าย Young Rich
ยังริชนะฮะ
นะครับผมโอเคครับก็จริงๆก็คือมันน่าจะครบถ้วนในความรู้สึกแล้วแหละ จริงๆเราคงไม่ต้องมาอธิบายแล้วว่ามัน มันโอเคหรือมันไม่โอเคหรือมันอะไรมีมีอะไรอยากจะเสริมไหมครับของคุณจุ้ย
จริงๆแล้วคือไอตัว
อืม
ที่เป็นเหมือนการ์ตูนนะฮะมันจะทำออกมาเป็น
อืม
figure เนี่ยยาก
อ่าเออใช่ข้อนี้
ยากนะแต่ว่าตัวนี้ก็คือทำได้ค่อนข้างสวยแล้วก็เหมือน
ใช่ อืม
เหมือนในการ์ตูนมากๆฮะเรียกว่าแอนิเมชันดีกว่าแอนิเมชัน
ใช่ ใช่ใช่อ่ามันเป็นเรื่องของ
อ่า
anatomy ครับที่ว่ามันโอกาสที่เราจะทำแอนิเมชันออกมาให้มันมันเป็นของเล่นจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะมีโอกาสทำยากหน่อยเพราะว่ามันแขนขามันอาจจะเล็กมันอาจจะใหญ่ไม่ไม่ตรงไม่สมบูรณ์แบบหัวโตหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะนิดหนึ่งซึ่งแบรนด์นี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี
ใช่ อ่า ใช่ฮะ ใช่ค่อนข้างดี
ถือว่าเหมือนเออก๊อปวางออกมาซึ่งเราแทบจะไม่ได้พูดเรื่อง detail หัวเลยด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
จริงๆหัวเขาก็ปั้นมาได้สวยด้วยเหมือนในหนังเลยแล้วก็ตัวต่อๆไปก็จะมีเรื่องของปีเตอร์บีปาร์เกอร์ออกมาตามด้วยมีเกวนด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดก็เดี๋ยวรอดูว่าว่ามันจะทำออกมาดีอีกหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้
สวยฮะ อ่าฮะปีเตอร์มีเกวน อ่าฮะ
pre นะตัวเนี้ยแม้ผมจะเปิด
ไม่ได้พี
pre เองผมก็ไม่ได้ pre เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันตอนมันเปิดผมก็ไม่ไว้ใจ
<laughs> อ่า
อ่า
ไม่รู้ว่าจะออกจริงหรือเปล่า
ใช่มึงออกแล้วออกมาดีจริงๆไหมของมึงก็ดูให้เยอะจังเลยไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยเออเนี่ยแหละครับก็นี่คือคำตอบทั้งหมดที่มันออกมาจริงๆนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคก็นะของผมก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเสริมแล้วผมก็มองว่านั่นแหละครับมันเป็นมันเป็นงานทางเลือกนะครับเราไม่ได้สนับสนุน
<laughs> ไม่น่าเชื่อ อ่า
<coughs> ในการเรื่องผิดลิขสิทธิ์เราขอย้ำอีกทีนึงว่าเราไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่ว่า
<laughs>
งานมันพาไป
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับ
<laughs> งานมันพาไปครับโอเคโอเคทุกคนมีมีโอกาสเลือกได้ครับตามตามสบาย
นั่นแหละครับ อ่าฮะ ตามสบาย
<laughs> โอเคครับประมาณนี้งั้นประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับโอเคฝาก Duke Toy Store ด้วยนะฮะสามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคครับ
โอเคครับผม
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้